นี่ครับพี่คนนี้เขาคอมเมนต์ถูกต้องมากเลยแอดมินก็ลืมคิดไป ว่าการเลือกตั้งแบบนายทุนเนี่ย มันเอื้อประโยชน์ให้ใคร นะกับเรื่องตั้งแบบเสียงเทพ เนี่ยมันบริสุทธิ์เนี่ยใครได้เปรียบกว่ากัน ในเรื่องของเลือกตั้งกทมเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็กลายเป็นปรากฏว่า เสียงแตกไปแล้วครับสลิ่มเบอร์3กับเบอร์6ตอนนี้ ตกลงกันไม่ได้ครับ นะ ตกลงกันไม่ได้แล้วตอนนี้ นะ เสียงแตกเรียบร้อยแพ้แน่นอนแพ้ 100% ไม่ต้องลุ้นครับ ชัชชาตินอนมาฮะไม่ต้องลุ้นนะ เนี่ย นี่คือการเลือกตั้งแบบ ระบบนายทุนไง ทุนนิยม นายทุน เขาทุนหนากว่า ถึงแม้ว่าชัชชาติเขาจะบอกว่าอิสระก็เถอะ นะฮะ แต่ ในข้อเท็จจริงแล้วมันคือฝั่งนายทุน ฝั่งไอ้แมวฝั่งเพื่อไทย ก็เพื่อไทยเขาไม่ลง ไม่ส่งตัวลงไงก็แปลว่านี่แหละ ก็สนับสนุน ก็มีนายทุนสนับสนุน นะ การลงสมัครอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ทุนเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนในการใช้สื่อทุนในการโปรโมทเนี่ยสำคัญ แต่สกลทีอัศวินเนี่ยเขาไม่มีนายทุนใหญ่ไง เขาอาจจะใช้ทุนตัวเองด้วยซ้ำ นะ นายทุนใหญ่เนี่ยเขาสามารถสั่งใครก็ได้ไงเอานี่ไว้ ตอนนี้มันก็มีแค่สกลแค่ ไอ้นายทุนล้มเจ้ากับไอ้นายทุนแมวสองคนเนี่ยแข่งกัน นะคิดว่าไอ้ อะไรนะ ไอ้วิโรจน์เนี่ยทุนใครล่ะ ใช่ไหมคิดว่าวิโรจน์จะมีตังค์มากมายในการ ใช้หาเสียงเหรอ คิดว่าทุนใครก็ทุนในพวกสามกีบสามนิ้วทั้งนั้น ใช่ไหม นะครับ ส่วนสลิ่มเนี่ยมีทุนใครอ่ะ ทุนสุเทพอ่ะสุเทพมีตังค์อ่ะ นะอัศวินนี่ทุนใครอ่ะทุนตัวเองด้วยมั้ง นะนี่แหละคือการมัน เสียเปรียบได้เปรียบกันตรงเนี้ยในเรื่องของการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย ใครทุนเยอะกว่า ก็มีสิทธิ์ได้มากกว่า นะครับ อย่างเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย นะ ทุนไอ้แมวเนี่ย มากมายมหาศาลก็ต้องทุ่มเต็มที่ นะถึงจะสู้ แต่ลุงเนี่ยไม่มีทุนไง ต้องไปอาศัยกลุ่มทุนนั้นทุนนี้มาช่วยกัน ไปสู้ในทุนคนเดียวไม่ได้ ในทุนคนเดียวเขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาทำอะไรเขาฟุบปั๊บฟุบปั๊บฟุบปั๊บ แต่ลุงตู่เนี่ย นะ เป็นเหมือนแบบว่าไม้กันหมา นะ คิดว่าลุงตู่มีนายทุนมีทุนเยอะเหรอในการลงเลือกตั้งไม่มี แกต้องใช้พรรคนั้นพรรคนี้มาช่วยกัน แล้วก็ดันลุงขึ้น แต่ตอนนี้พรรคนั้นพรรคนี้เริ่มแตก เห็นไหมนี่คือความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของ ทุน ในการกับประชาธิปไตย นะครับ นะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยโอ้โห แพ้ย่อยยับครับแอดมินบอกได้คำเดียวแพ้ย่อยยับสลิ่มทุนน้อย และยิ่งมาเสียงแตกกันอีกรวม ขนาดแค่ว่ารวมพลังกันเนี่ยยังสู้เขาไม่ได้เลย ยังจะลุ้นเหนื่อยเลย อันนี้ยิ่งเสียงแตกอีกโอ้โห นะครับประเทศไทยมันหนีระบอบทุนไม่พ้นนี่แหละคือความ ชั่วร้ายของระบอบทุนนิยมกับประชาธิปไตย นะ ขึ้นชื่อได้ว่าทุนแล้วเนี่ยมันลงทุนไปมันก็ต้องไปเอากำไรใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูครับไอ้ชัชชาติมาเป็นผู้ว่าเดี๋ยวมัน ก็ต้องเอากำไรคืน นะ มันก็ต้อง ไอ้อุ๊งอิ๊งมาแน่ไม่ต้องห่วงถ้าชัชชาติได้เป็นอุ๊งอิ๊งมาแน่ ชัวร์ 100% นะคิดว่าเขาจะไม่เอาคืนเหรอเขาต้องเอาคืนอยู่แล้ว นะครับ โครงการอะไรแล้วแต่เขาก็ต้องเอื้อกันอยู่แล้ว นะจะทำนั่นทำนี่นะ สัมปทานนั่นสัมปทานนี่โอ้โห นะ เดี๋ยวรอดูได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ